สวัสดีครับ แฟนๆ ช่องท้องถิ่นไทยเข้าใจง่ายทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจสงสัย แต่เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาท้องถิ่นของเราเลยครับ นั่นก็คือการที่อบตจะของบประมาณจากจังหวัดเนี่ย เขาทำกันยังไง คุณคงเคยเห็นโครงการพัฒนาต่างๆ ในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นถนนใหม่ ระบบน้ำ หรืออาคารชุมชน บางโครงการก็ใช้งบอบตเองได้ แต่หลายโครงการก็ต้องอาศัยงบก้อนใหญ่จากจังหวัดครับ แล้วอบตของเราต้องทำเรื่องอะไรบ้าง ต้องผ่านขั้นตอนไหนถึงจะได้เงินก้อนนั้นมาพัฒนาบ้านเรา วันนี้ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย จะมาอธิบายให้คุณเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ทำความเข้าใจก่อน ทำไมอบตต้องของงบจังหวัด ง่ายๆเลยครับ เพราะเงินไม่พอครับ งบประมาณของอบตส่วนใหญ่มาจากภาษีในท้องถิ่น และเงินอุดหนุนทั่วไปจากรัฐบาล ซึ่งอาจไม่เพียงพอสำหรับโครงการขนาดใหญ่ หรือโครงการที่ต้องใช้งบประมาณสูง ดังนั้นการของบประมาณจากจังหวัด หรือที่เรียกว่างบประมาณจังหวัด หรือกลุ่มจังหวัด หรือเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ จึงเป็นช่องทางสำคัญที่ช่วยให้โครงการพัฒนาต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เดินหน้าไปได้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มต้นที่เสียงของคนในชุมชน ระดับอบต กระบวนการนี้จะเริ่มจากฐานรากสุดเลยครับ คือที่ตัวเราทุกคนนี่แหละ ประชาคมหมู่บ้าน อบตไม่สามารถคิดโครงการเองได้ทั้งหมดครับ ต้องเริ่มต้นจากการรับฟังปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่บ้านก่อน ผ่านการจัดประชาคมหมู่บ้าน โดยมีผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นแกนนำ ในขั้นตอนนี้ ชาวบ้านอย่างเราๆนี่แหละครับ ที่จะได้เสนอไอเดีย โครงการ หรือปัญหาที่อยากให้แก้ไขในหมู่บ้านของเรา เช่น อยากได้ถนนลาดยางเส้นนี้ ท่อระบายน้ำตรงนั้นเสีย อยากให้มีลานกีฬา เป็นต้น ผลลัพธ์ที่ได้จากการประชาคมหมู่บ้าน จะกลายเป็นแผนพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งรวบรวมความต้องการของคนในแต่ละหมู่บ้านไว้ครับ จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของอบต เมื่อได้แผนพัฒนาหมู่บ้านครบทุกหมู่แล้ว อบตก็จะนำแผนเหล่านั้นมารวมกัน พิจารณา และสังเคราะห์ เพื่อจัดทำเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่นของอบตครับ ซึ่งเป็นแผนแม่บท ห้า ปี ว่าอบตจะพัฒนาอะไรบ้าง ในแผนนี้เองครับ ที่โครงการที่อบตประเมินแล้วว่าต้องของบจากจังหวัด จะถูกใส่เข้าไป พร้อมระบุว่าแหล่งงบประมาณมาจากงบจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาท้องถิ่นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะต้องผ่านการประชาคมระดับตำบล และได้รับอนุมัติจากสภาอบตด้วยครับ เขียนรายละเอียดโครงการ สำหรับโครงการที่ตั้งใจจะของงบจากจังหวัด ทางอบตจะต้องจัดทำรายละเอียดโครงการ หรือ Project Proposal ให้ชัดเจนมากๆครับ ต้องระบุให้ครบถ้วนว่า โครงการนี้มีวัตถุประสงค์อะไร เป้าหมายคืออะไร จะทำกิจกรรมอะไรบ้าง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะใช้เวลาดำเนินการนานแค่ไหน และถ้าทำแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง จะต้องมีแบบแปลน แผนที่ หรือรูปภาพประกอบให้พร้อมด้วยครับ ขั้นตอนที่ สอง เสนอโครงการสู่ระดับจังหวัด ผ่านอำเภอ เมื่ออบตเตรียมโครงการพร้อมแล้ว คราวนี้ก็ถึงคิวขึ้นไป ขออนุมัติในระดับที่สูงขึ้นครับ เสนอผ่านนายอำเภอ อบตจะนำโครงการที่เขียนไว้ไปเสนอต่อนายอำเภอครับ ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของส่วนภูมิภาคในระดับอำเภอ เพื่อให้นายอำเภอช่วยกลั่นกรอง และให้ความเห็นชอบเบื้องต้นก่อน นายอำเภอจะรวบรวมโครงการจากอบตและเทศบาลทั้งหมดในเขตอำเภอของตนเอง เพื่อส่งต่อให้จังหวัดพิจารณาในขั้นตอนต่อไปครับ เข้าร่วมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด จังหวัดจะมีคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด ซึ่งจะมีการประชุมเพื่อรับฟังและพิจารณาโครงการต่างๆ ที่มาจากอปท รวมถึงอบตของเราด้วยครับ โครงการของอบตจะถูกพิจารณาเพื่อนำไปบูรณาการ หรือใส่เข้าไปในแผนพัฒนาจังหวัด หรือแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด ซึ่งเป็นแผนพัฒนาในระดับที่ใหญ่กว่า และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติครับ โครงการที่จะผ่านการพิจารณาต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัด และแก้ปัญหาสำคัญของพื้นที่ได้จริง และที่สำคัญต้องมีความพร้อมนะครับ เช่น มีแบบแปลนชัดเจน มีสถานที่ทำโครงการพร้อม ไม่ติดปัญหาเรื่องที่ดิน หรือข้อกฎหมายใด ๆ ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรอง โครงการจะถูกนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการ หรืออนุกรรมการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งขึ้นครับ คณะกรรมการชุดนี้จะช่วยกลั่นกรองความเหมาะสม ความคุ้มค่า และความเป็นไปได้ของโครงการอย่างละเอียด บางครั้งอาจมีการลงพื้นที่จริงเพื่อตรวจสอบสภาพของโครงการด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ไฟเขียวจากจังหวัดสู่การใช้เงิน ถ้าโครงการเราดีจริง มีประโยชน์จริง และมีความพร้อม ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับนำเสนอเข้าที่ประชุมจังหวัด โครงการที่ผ่านการกลั่นกรองทุกขั้นตอนแล้ว จะถูกนำเสนอต่อที่ประชุมสำคัญของจังหวัด เช่น คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ หรือกบจ เพื่อพิจารณาอนุมัติขั้นสุดท้าย ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานจะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจตรงนี้ครับ จัดทำคำของงบประมาณประจำปี เมื่อโครงการได้รับการอนุมัติในหลักการจากจังหวัดแล้ว จังหวัดก็จะรวบรวมโครงการเหล่านั้น จัดทำเป็นคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีของจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด เพื่อเสนอต่อสำนักงานงบประมาณและรัฐบาล เพื่อให้มีการจัดสรรงบประมาณลงมา จังหวัดจัดสรรงบประมาณให้อบต.และดำเนินการ เมื่อจังหวัดได้รับงบประมาณจากรัฐบาลแล้ว จังหวัดก็จะโอนเงินหรือจัดสรรงบประมาณนั้นๆ ให้อบต.ที่มีโครงการที่ได้รับอนุมัติครับ จากนั้นอบต.ก็จะดำเนินการตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง และระเบียบการเงินการคลัง เพื่อให้โครงการสำเร็จตามเป้าหมาย และแน่นอนว่าต้องรายงานผลการดำเนินงานให้จังหวัดทราบตามกำหนดด้วยครับ ทำยังไงให้โครงการของงบประมาณสำเร็จ เคล็ดลับง่ายๆครับ การที่โครงการจะได้รับการอนุมัติงบประมาณจากจังหวัด ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ แต่มีปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จคือ สอดคล้องกับแผน โครงการต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่นของเรา และแผนพัฒนาระดับจังหวัด โครงการชัดเจน รายละเอียดโครงการต้องครบถ้วน เข้าใจง่าย มีข้อมูลสนับสนุน แก้ปัญหาได้จริง ต้องเป็นโครงการที่แก้ปัญหาสำคัญของประชาชน และสร้างประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรม พื้นที่พร้อม พื้นที่ทำโครงการต้องพร้อมไม่ติดปัญหาเรื่องที่ดินหรือข้อกฎหมายใด ๆ มาจากเสียงประชาชน โครงการที่มาจากความต้องการของชาวบ้านอย่างแท้จริง มักจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับ การของงบประมาณจากจังหวัดเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แต่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นครับ การที่เราเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้ ก็จะทำให้เราสามารถติดตามและร่วมผลักดันโครงการดีๆ ในบ้านของเราได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจเรื่อง การของงบประมาณจากจังหวัดมายังอบต.ได้อย่างกระจ่างแจ้งนะครับ ถ้ามีคำถามหรืออยากให้ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย เจาะลึกเรื่องไหนต่อ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ